แม่ดูสิไหมมันอยู่เกาะอยู่ตรงไม้ตรงนั้นน่ะ
อุ้ยมัน เอ้ยมัน
ไหนอ่ะ
มันทำเหมือนมันจะลงน้ำใช่ไหมพี่วาน
นั่นน่ะใช่มันอยู่เกาะอยู่ตรงไม้อันนั้นน่ะ
ไหม
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาลีกา
ตัวอะไรครับ รู้จักเปล่า
ไปไหน
เนี่ย
ปลาตีนไง
โอ้น่ารักจัง
ปลาตีนไง มีมีก็ใหญ่กับกว่าเล็ก
อ๋อ มีปูด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีปลาก็ไม่รู้ เฮ้ยปูกระโดดได้แล้วเรา
เนี่ยเราจะเดินไปตามทาง
เดินไปตามทางแล้วก็มันตรงนี้แล้วก็
เนี่ยเราจะไปเดินแค่ตรงนี้แล้วก็วกกลับเลย
ใช่แม่ซอยกินอาหารอยู่ตรงไหน
ไม่มี
ไม่มีกินอาหาร
ไม่มีลูกแค่เดินชมป่าป่าชายเลนเฉย
ใช่เดิน
ไปเลยฉลามวานพาชมหน่อยครับ
แล้วเผ็ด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 ไหมอ่ะ
อ๋อ มันไม่มีจระเข้หรอกครับ
เผ็ดกองแล้วอ่ะ
เห็นตรงไหนเราเห็นจระเข้ตรงไหนมา
ม่วงอ่ะ
โอ้นั่นมันขอนไม้หรือเปล่า
แม่ดูสิไหมมันอยู่เกาะอยู่ตรงไม้ตรงนั้นน่ะ
อุ้ยมัน
อุ้ย
เอ้ยมัน
ๆไหนอ่ะ
มันทำเหมือนมันจะลงน้ำใช่ไหมพี่วาน
ใช่ มันอยู่เกาะอยู่ตรงไม้อันนั้นน่ะนั่นน่ะตรงนั้นน่ะที่เป็นไม้เรียบเรียบ
แม่เห็นตอไหม
เห็น
นู่นไงมันจะเกาะอยู่ เมื่อกี้มันทำเหมือนจะลงน้ำแล้วมันก็กลับขึ้นมา
เออ เฮ้ยแต่มันท่าทางมันสบายนะ เหมือนมันนอนพาดเลยตัวเห็นไหมเราซูมได้เหรอ
อืม โอ้กิ่งนู้นก็มีใช่ไหมฉลาม มันจะอยู่ตามกิ่งขอนไม้อะพี่วานต้องดูดีๆลูก
เออตรงนั้นมันก็นอนอยู่มัน
เออ
ทำไมมันนอน นี่มันนอนอยู่หมดทุกกิ่งเลยกิ่งนู้นก็มี พี่วานมาดูทางนี้ดิ
นี่ตรงแม่นี่ตรงแม่จะเห็นลูก
นู่นน่ะ ข้างในนู้นน่ะ ข้างในนู้นน่ะมันนอนอยู่ทุกกิ่งเลยอุ้ยมันต้องเหมือนไอ้นี่แน่เลย กิ่งไม้ค่ะกิ่งไม้ค่ะพี่วานเหมือนที่เราดูอ่ะ
อุ๊ยแม่เห็นไหมว่าไงตัว
ใช่
แม่คันเห็นอีกตัวอ้วนมากเลยอะ
ใช 네.
ใช่อ้วนมากเลย
ก็เห็น
อ๋อฉลามก็เห็นนะ
อยู่คนละกิ่งเลยเหมือนเหมือนจองกิ่งไม้เลย
เออ มันจะหวงเหมือนกับตอนน้ำลงมันก็จะขุดหลุมใครหลุมมันใช่ไหมพี่วาน ใช่แล้วมันก็จะหวงไม่ให้คนอื่นเข้ามานะ
เหมือนที่เราดูไอ้นี่อะไรนี่ตรงนี้ก็มีตรงนี้น่ารักเชียวนี่เธอเห็นไหมอันนี้อยู่กิ่งกิ่งไม้บางบะอยู่ในกิ่งไม้นี่
ไหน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  ตัวทีครับ โอ้น่ารัก
เริ่มมาดูกิ่งไม้
โอ้อยู่ในไม้แผ่นๆหนุนพี่วาน
ไม้แผ่นๆนี่นี่
ไหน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  ตัวนั้นใช่ไหมที่หนูเห็นนะ
เฮ้ยใช่ดูเลยเลยไหม
มากเลยอะ
เร็วนี่เรานักสำรวจป่ารุ่นใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่
การมาจนภัยรออยู่ข้างหน้านะกล้ากล้า
เออเห็นเรื่องเลยอ่ะ
เหมือนในเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องงานเลยอ่ะ
การผจญภัยรออยู่ข้างหน้า
ที่หมา
ที่หมาพูดได้อะเหรอครับ ใช่แล้ว
เนี่ย
ตัวผู้มันจะมีกล้ามโตอยู่ข้างนึง
ปูอะไม่ได้ก็หมายถึงปลา
ครับแล้วแล้วแล้วมันจะ
ทำกินน้ำหน่อยลูก
แล้วตัวเมียมันจะมีสีแดงใช่ไหม
ไม่ลูกตัวเมียนี่เขาให้ดูนี่กล้ามจะเล็กทั้งสองข้าง แต่ถ้าตัวผู้จะมีกล้ามใหญ่
นั่งนั่งตัวผู้ให้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
แกแกให้พ่อครับ ก็นี่ตัวเมียใช่ไหม
ใช่เหรอ มันมีอันใหญ่ข้างหนึ่งนะเห็นไหมน่านแสดงว่าตัวผู้
อันนี้
อันนั้นตัวผู้ครับ
อันใหญ่อันนี้ใครไม่ครับเก้งก่ะ
เย็ดอ่ะ
หลามเห็นอะไรครับ
ทางปลาเก้ง
ชี้พี่วานดูพี่วานหาไม่เจอ
ห้อง
มีเหรอ
ไหน นั่นไง อยู่ตรงรากนั่นไง ติดน้ำไงเห็นไหม
เห็นแล้วหน้า
อ๋อ
หน้าอ้วนอ้วนใช่ไหม
ใช่ หน้าอ้วนๆเลย
อ๋อ เออ น่ารักมากเลย
วันนี้เราเจอปลาตีนกันทั้งหมดกี่ตัวครับจำได้ไหมห้าตัวเองอะอืมฉลามเราเจอกี่ตัวครับ
กี่
ฉลามเจอสี่ตัวเหรอ
กี่โบย
อ่า
ใครจะเอาจรวดกับแตงโม
ให้หนูไปกินเลย
เหมือนไอติมเลยเหรอ
ยายอ่ะ อะไรกิน
จรวดกับแตงโม เอาไหน
นะคะแม่มีตัวที่บ้าน
เอ้ยกิน
กินที่เนี่ยแหละที่บ้านละลาย
อะไรอะไรอะไรอ่ะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ
ทำไมเหมือน จรวด
ขอฝากกดติดตามช่องปาวาด้วยนะครับเอาอะ
อ่ะ เอาอะไรครับ
ฝากติดตามกล้องพี่ก่อนนะด้วยนะคะบ๊ายบาย
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาดีกา
เอาไหนได้กันโอเค
ก็ถ่ายอะไรอยู่
นกลูก
ไหน
นกมันกำลังเห็นอะไรบางอย่าง
ไหน
นี่มันกำลังย่องเดินเห็นไหม
หกกล้องนะหก
มันเดินอยู่เนี่ย
ไหน
พี่วันมองไม่เห็นนกเหรอ
เห็นแล้ว เป็นนักไขมวยเลยอ่ะ
หืม
เป็นนักไขมวยเลยพ่อ